I can't tell if this is real love.
ฉันเริ่มลังเลใจแล้วฉันฉันก็ไม่รู้
คุณไม่มีอะไรต้องลังเลเลยค่ะ ต่อให้ฉันพิเศษแต่สำหรับคุณ
ดองเบลอที่ฝรั่งเศสหลีม่านแค่อยากจะถามถึงวิธีทำบีฟเวลลิงตันของเธออย่างบริสุทธิ์ใจก็เท่านั้นเองฉันคิดว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อต้านหลีม่านถึงขนาดนั้น จริงๆนะ
เธอรักการทำอาหาร เธอเรียนเลอกอดองเบลอที่ฝรั่งเศส เธอบริสุทธิ์ใจ ฉันไม่คู่ควรเอง ที่คุณพูดไว้เมื่อก่อนก็ไม่ผิด คุณค่าของสิ่งหนึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาของมันเองแต่ขึ้นอยู่กับมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนต่างหาก
อืม
เพราะงั้นเธอคือเลอกอดองเบลอประเทศฝรั่งเศสสิ่งที่เธอทำต้องหรูหรามีราคาคุณทานที่บ้านฉันกลับกลัวว่าจะแพง
กูเซิ่งหนานที่ฉันพูดไม่ได้อยากให้เธอเข้าใจแบบนี้นะ พวกเธอก็แค่ถามวิธีการทำอาหารอย่างบริสุทธิ์ใจกันอยู่ตรงนั้นเลือกใช้วัตถุดิบอะไรกับเรื่องที่ฉันไปกินข้าวบ้านเธอน่ะมันคนละเรื่องกันช่วยใช้แนวคิดตรรกะ ของคนปกติมาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไหม
ใช่ฉันไม่ปกติ ฉันไม่มีแนวคิดที่ปกติ ในโลกของคุณฉันเป็นแค่เชฟตัวเล็กๆเท่านั้นเองน่ะ ฉันสูงส่งเท่าคุณไม่ได้ ฉันไม่สนว่าเขาจะมีตรรกะหรือไม่มีแต่ตรรกะของฉันก็คือคุณคนเดียวไม่สามารถกินอาหารของผู้หญิงทั้งสองคนได้
ทำไมล่ะ
ทำไมอะไรล่ะไม่มีทำไมทั้งนั้น ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาถามเธอว่าฉันควรจะกินอาหารของใคร
ฉัน
ความคิดของเธอมันเด็กเกินไปแล้ว ใช่เมื่อก่อนนี้ฉันเคยชินกับอาหารของหลีม่านแต่ว่าตอนนี้ฉันชินกับอาหารของเธอแล้วฉันชินกับอาหารของเธอเท่านั้นฉันยอมรับว่าเธอพิเศษมาก เพราะเธอพิเศษมากพิเศษซะจนตอนนี้ ฉันเริ่มลังเลใจแล้วฉันฉันก็ไม่รู้
คุณไม่มีอะไรต้องลังเลเลยค่ะ ต่อให้ฉันพิเศษแต่สำหรับคุณฉันเป็นแค่เชฟคนหนึ่งเท่านั้น
ใช่เธอเป็นเชฟคนหนึ่งแต่ว่าสำหรับฉันเธอไม่ใช่เชฟธรรมดาเธอยังเป็น เธอกับฉันน่ะเป็น เธอช่วยให้เวลาฉันคิดหน่อยได้ไหม ฉันต้องการจะยืนยันสักหน่อย
ต้องการยืนยันอะไร
ฉัน
คุณอยากยืนยันว่า เห็ดพอเทเบโลกับเห็ดหอมอันไหนแพงหรือยืนยันว่าฉันทำอาหารอร่อยหรือว่าหลีคนนั้น
หลีม่าน
หลี ฉันไม่ต้องการให้คุณเตือนฉัน ยืนยันเรียบร้อยแล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้วก็ออกไป กลับไปอยู่ในตำแหน่งที่คุณควรอยู่
ฉันยังไม่รู้เลยว่าตำแหน่งของฉันอยู่ตรงไหน
ฉันจะบอกคุณให้ ทรงเฉียวหมายเลขหนึ่ง เฟอร์รารี่ ห้อง President Suite ข้างกายหลีอะไรนั่น สรุปว่ายังไงคุณก็ไม่ควรมาปรากฏตัวที่ห้องครัวนี้
เธอจะรู้เองว่าตำแหน่งของฉันอยู่ที่ไหนกันแน่
สิ่งแวดล้อมและบรรยากาศของโรงแรมจือจริงถือว่าไม่เลวทำเลก็ดีนะคะ ถ้าได้โครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาในอนาคต
อืม
คุณหิวไหมฉันจะทำอะไรให้กิน
เพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอ
ที่จริงวันนี้ฉัน
ผมเหนื่อยแล้ว ขอพักผ่อนก่อนนะ คุณก็รีบนอนซะราตรีสวัสดิ์